สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการนะคะนี่จังหวัดสมุทรปราการวันนี้หนูดีเจต้นน้ำพามาล้อนลากันอีกแล้วพามาที่งานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการนานทีปีละครั้งค่ะและวันนี้จะมาชมคอนเสิร์ตกันนะคะเป็นฟรีคอนเสิร์ตค่ะของพี่ๆศิลปินวงแฮมเมอร์ช่วงนี้เราไปต่อกันที่นี่เลยบนเวทีกับพี่ๆวงศิลปินแฮมเมอร์โย่ โว้โว้ไปมันกันต่อค่ะไปกันเลยค่ะ
ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวล ประชา จะอยู่แห่งไหน จะไกล จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบดอกไม้ในสวนให้หอมหวนสู่ชน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งกำเนิดให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งกำเนิดให้คุณ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวนะครับเพราะว่าไมค์ของพี่ชายยังไม่ดัง
วยหนักหนา เมื่อเวลาเช้า สายลมแผ่วเบา ยามเช้าช่างสุขสม เป็นมนุษย์ แค่ตัวน้อยๆยังหวังยังคอย รักและกำลังใจ พอเราอย่าทุกข์อยากเหงานึกถึงเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาคนรักเพื่อนเจอที่เคยเจอ ทำวันเวลาและของตัวเรา สร้าง หวังจะสดใส สรุปสุดท้าย ลมมาลาย ลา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  เราอย่าท้อเราอย่าทุกข์อย่างเหงานึกถึงเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาคนรักเพื่อนเคยที่เคยเจอมา วันเวลาและของตัวเรา เราอย่าท้อเราอย่าทุกข์อย่างเหงาสร้างสรรค์ตัวเราชีวิตชีวาคือแสงเทียนไฟให้สว่าง สบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เคยลืมเลือนคนดี ใจพี่นี้ยังเฝ้าห่วงหา น้ำตาไอ้หนุ่มตกใน คิดถึงเมืองใต้พ่อแม่และการดาเคยกรีดแงกรีดยางและหาปลาเดี๋ยวมองบนฟ้านกกายังโบกบิน อาจจะคลุกคลักไปบ้างนะครับขอประทานอภัยญาติพี่น้องทุกท่าน ตรงนี้สนุกไปแล้วนะ ทดลองเสียงเขาก็มีอารมณ์และน้ำใจในการร่วมสนุกตรงนี้ นะครับดีใจครับ มาถึงเพลง คึกคักขึ้นสักนิดหนึ่งเมื่อกี้ก็คึกคักอยู่ชื่อเพลงว่าสตอครับ นี่เขาเรียกแดนสตอสตอเมืองใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้ร่วมใจสร้างความยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเรา ที่นี้เขาเรียกแดนสตอสตอเมืองใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้ร่วมใจสร้างความยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเรา เขาเรียกแดนสตอสตอเมืองใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้ร่วมใจสร้างความยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเราสร้างความยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเรา สตอนะครับระบบเสียงน่าจะชัดเจนขึ้น ขอบคุณครับกับเครื่องเสียงนะครับมาถึงเพลงนี้ครับ มันก็อยู่ในยุคหนึ่งนะครับชื่อเพลงว่าข้ามาคนเดียว ข้ามาคนเดียวแล้วข้าไม่เกี่ยวผู้ใดถึงแม้ข้าตัวไม่ใหญ่เป็นคนไทยมาจากบ้านนาไปกินข้าวแกงจานละ10 บาทกว่าไม่แถมน้ำแข็งใส่ชาใหญ่ราคามันถูกตัวลาย ข้ามาคนเดียว ไม่คงไม่เกี่ยวกับผู้ใด ไปรออยู่ฝ่ายไกลนะมันช่างทันสมัยวุ่นวายสับสนจนน่าเบื่อหน่ายจะกลับบ้านเดิมที่ข้านั้นได้เกิดกายแต่ก็น่าเสียดายกลับไม่ได้ใช้ ตังหมดตัว ข้ามาคนเดียว ขอบพระคุณครับ ที่นี่ไม่มีครู ทำไมครูที่นี่มีน้อยนัก เด็กๆมาถามถึงครูอยู่เสมอ จงไปเถิดเด็กน้อยเราคอยอยู่ ต้องการครู นำทางไปทุกคน ถิ่นไทยไว้ ปากกว้างยังมืดมน ครูจบแล้ว ทำไมไม่ยอมกลับ หรือใครจับ เด็กเรียน หน้าเศร้านั่งเฝ้ารอ น้ำตาคลอ ที่นี่ ไม่มี น้ำตาคลอที่นี่ ไม่มี น้ำตาคลอที่นี่ไม่มี เก่าแก่เลยนะครับก็ร้องกันมาถึงวันนี้ได้ มาถึงอีกเพลงหนึ่ง เราจะใช้ครูจากประเทศเนปาล มาเป่าให้ฟังกัน และคนที่ทำหน้าที่นี้ก็เป็นพี่ชายแท้ๆเป็นลูกคนที่3ของคุณพ่อคุณแม่ เสียงปรบมือกับคุณพี่วินัยประขานครับ บุษบาขายธรรม แม่บุษบาแม่ขี่รถมาขายถ่านตัวดำร่างต้องกลับมันแดดและลม อยากจะเดินเคียงคู่เชยชม ซ้อนท้ายกลางถนนมาช่วยน้องร้องขายถ่าน ก็เป็นเพลงคึกคักคึกคักในแบบแฮมเมอร์
ได้พักกันบ้างนะจริงๆแฮมเมอร์เดินทางมาปีนี้เป็นปีที่ 45 เข้าเดินเข้าสู่ปีที่ 46 มาระยะหนึ่งแล้วนะครับนักร้องนำก็ยังคงเป็นคนเดิมนะครับร้องกับแฮมเมอร์มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็คงต้องร้องกันต่อไปแล้วครับ ขอเสียงปรบมือสักครั้งกับคุณอารีประธานครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
อ๋อ อ๋อ อุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อหลายคนถามว่าหนูเป็นอะไร สำลักความสุขค่ะคุณผู้ชม วันนี้รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะกับการที่พาคุณผู้ชมนะคะมาชมคอนเสิร์ตในงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการซึ่งยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทีเดียวค่ะแล้วก็รู้สึกเกิดอาการนิดนึง อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ สำลักความสุขค่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะกับช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเราจะมีอะไรดีๆให้ดูเยอะเลยทั้งสาระความบันเทิงมากมายที่ช่องของเรานะคะคุณผู้ชมเราจะตามไปทั่วประเทศไทยเลย180 องศา <laughs> มีอะไรให้เราถ่ายเราก็จะไปถ่ายนะคะคุณผู้ชมโอเคป่ะ ฝากช่องด้วยดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับดีเจต้นน้ำ สาวใต้อารมณ์ดีหรือว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มคนนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไปเรื่อยๆนะขอบคุณครับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันขอบคุณค่ะ